สวัสดีค่ะ แม่แม่ FC โตเกียวมิวสิก สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาน้องซีแกรมขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ทัวร์สามเตาเพิ่นเนาะจ้ะเนาะกับผลงานของน้องซีแกรมค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เชิญรับชมรับฟังกันเลยจ้า
น้องซีแกรมพบรักที่แม่กลอง ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำแฟนคลับทุกท่าน พบกับศิลปินเจ้าของงานเพลงดัง พบรักที่แม่กลอง น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกครับผม
ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่น้องนางคายปลาทูแก้มตูลูสาวเมืองแม่กลองอายเต้าอีสานมาเจอน้องอันเบายามอ้ามพองจากเหนือแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพายอีสาน ละอายเที่ยวมา ก็จนอด จอดบ่เดิงเบิ่งบ้านเฮินมาพ่อสาวแก้มปันวัน ใจสะท้อนพ่อหน้าว่าจ้าเจ้าบ่ยังงามเอ้ยบุญพลาพลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่หงลอยเวินเบ้าพี่ชายสิตายเออย้อนเด้อ สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสาน ท่องเที่ยวล้อเลี้ยวไม่ใจเบิกบานบุญพบสมพานผัดผ่านให้มาแม่กลองมาเจอนวลน้องเบ้าจ้า แน่ๆหลงเธอจะอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่กองเกี่ยวใจใครลงแน่นงามถิ่นเมืองสายน้ำสามเวลาปลา น้ำใจ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับมาอีสานไทยปนกันใจไอ้สั่นละมาเตือนว่านางตั้งลางเลี้ยงลางพาเดือนพูดไทยแล้วก็เกินยามมองอีน้องมาสองมาจอกมองตาเพื่อยาง ยางยางยางขัดยางอยู่ข้างละน้ำเที่ยวล้อไปสองมาในฝ่ายลงพอบาดแหลมพอมาแก้มซ่อนใจน้ำบานพอเป็นวานมองวงสนน้ำพอคนนี้อากาดอลานเจ้าพอเอ้ยน้องเอ้ยหัวใจอายนิยมเป็นมุงมงคือจังอาไปนับเบื่อแห่งคิดไปไหลพักเข้าหัวใจแนวบ้านดูไกลหน้าเขากับหน้าเกลือน้ำใสหน้าเขากับหน้าเกลือน้ำใสให้สมดังใจของอายแน่นอน วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี ยามลูกมีจากกันขอให้อุปสรรคอย่ากันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง ลมหัวละพัดมาตามตอนสีมองยามาสีอวยสร้างคนสวยไผสารมานายหมายสอนแต่อีนางถึงเส้นทางจะไกลกันแสนเยินบอกไกลเกินน่ามีใจไม่มันกับอีสานได้ติคืนมาใหม่ผัวฮักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่ของนกคนโกว่าดนสิโงมาหาน้อง มาหาน้องเออ รักซึ่งบึงแก่นนครค่ะ รั เคยเสื่องริมบึงวันนี้เหงา ใจดวงเก่าเฝ้าคอยหวังหาพี่ชายแสงจันทร์นวลผ่องเคยคลองและคู่เคียงกับอายคืนนี้หายนัดไปคือจังบอกมาลมพัดสาพัดมากับสายลมเหงาให้น้องเศร้าเสียใจปล่อยให้ไปว่าหรืออายมีไหมเปลี่ยนใจแล้วจึงบ่มาคำสัญญาลมสาวาย รักเคยเปื่อมน้องบอกเคยเหลือมข้าวไอายพาเที่ยวรักเคยเปื่อมน้องบอกเคยเหลือมข้าวไอายพาเที่ยวเลี้ยวมองพระธาตุเจ้าสันสนใจไอายจังใดพาไปไหวเหตุบุญขึ้นความรังของวันเพิ่มมาเติมความซึ้งริมมึงน้ำแม่อายสัญญาเทโตเจ้าแม่สองนาง มาเป็นลายตางทางหนาวลมของใจตอนนี้อายอยู่ใส่ผู้ใดนอเคียงข้างท่ามกลางลมหนาวทนไว้อย่าปล่อยให้น้องหนาวใจป้อนไอเด้ออย่าตางลืมแล้วบ่สัญญาปากบ่จางบ่เจ้าแม่สองนางต้นใจไอคือเก่าคิดหอดคำเมาที่เคยหวานซึ้งน้องยังคิดถึงอยู่ริมบึงสองเฮาตัวขอพรบอนอายกลับมาคือเก่าอย่าปล่อยให้น้องเหงานั่งโศกคอยอายอยู่ใส่ คันว่ารักเคยวันซึ้งคันว่ารักเคยวันซึ้งกลับมาเลี้ยงเบิ่งอาแย่งคู่กันไหมงานใหม่มีใจให้อายหลายซ้ำหักก็ลืมน้ำตาซึมไอายลืมกุศลเบื่อแก่นนครที่เราเคยซึ้งสัญญาอยู่เบื้องอย่าลืมเธอสัญญาตาตึงอย่าลืมเดินสัญญาตาตึง บึงแก่นนครเด้อ คนบาปที่หักอายค่ะ ก็สร้างมันแล้วไผเซลก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจ บ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จังใด แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงให้คอยเป็นน้อยบ่ว่าท่านแม่นอายกล้าป่าเมียมาเฟียกับน้อง ไอ้เหงา ดังเสาน้ำตาไหลนองไอ้มีเจ้าของแต่น้อง เอา เป็นไปได้ให้ป้าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป้าเมียมาซาเด้อคุณพี่เห็นใจดีถึกใจอีน้องนักน้อยหาพี่ชายทักเป็นอายเลือกอยู่กับนางอย่าคิดหวังและน่าก็หวังให้อาย นอนมักให้หลายบาปตายก็สร้างตัวหน้า ไปแย่งเขามา กามชาตินี้ขอใส่ศาสนาเฮ็ดรังน้ำคนบอดี แต่ว่าศาสตร์นี้ขอมีสิทธิ์ได้ของใจอายให้บ้านเบาใส่บ้านคอยสิเงินเจ้าแม่ นอสนนอแค่ปากเปะอย่ามาเว่าเพื่อนได้มีความสุขกับอายทั้งวันละทั้งคืนมันก็สมพื้นชีวิตของน้องแล้วนะ ป้าสาป้าเมียของอายป้าสาป้าเมียของอายทักว่าใจน้องสิเป็นคนเบิงอย่าแบ่งเพิงผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้และผู้นี้ผู้นี้พอดีเทบาพี่ชายไปบอกใส่ว่าฉันเป็นคนบาปจงปวดทราบบาปกับโตฉันดอกฉันขอบอกมาฟังใกล้ๆบาปก็มีหัวใจอยู่เด้อายน้องนี้มักลาย หัวเช้า บ้านเออ ห้อยใจบังไพ่แสนค่ะหอดบุญเดือนหกยามฝนตกห้ำพื้นน้องนี่ยืนสะอื่นจนใจจืดหนาวคักแท้นอ บอกเห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตาละลอลอลอเดี๋ยวบางคนอองเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยินของเห็นเดี๋ยวบางแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาดผู้สายงอนคำว่าจาแม่น้ำทางหาบอกว่าจะให้เขาเกิดน้ำ มา เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลมปุ่มบามคนวิ่งสนานเสียงดังต่ำอีมาลมปุ่มบามคนวิ่งสนานพุ่งทะยานไฟแตกอยู่หันก็เลยยันสไตล์คือจังอายจูใส่ตับใจเจ็บคักไหลนั่นแหละคักคักไหลพี่ชายลืมน้องเพื่อของน้องน้องคำบอกของเบิร์นพ่อกระเทินอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่า3 2 1ไป อยากปลุกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาทบทบละละลอยลอยไปตอกบังใจอายรวบลมสั่งไหลเที่ยวเบาเที่ยวจมลงคารม บ่สมคำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวยาโซยืนโฮยืนห้อง
สาวยโสยืนโหยืนหอ
เห็นพี่น้องเสิงกับปะเนื้อ
พี่น้องเสียงกับปันเดอ
ใจสะเทือนบ่มีมองมวน
ใจสะเทือนบ่มีมองบัว
ลมทวนทวนเนใจนาง
อารมณ์ทวนทวนเดใจนา
อากะงางไหลอยู่กลางสวนแทน
กลางห้างอยู่กลางสวนแด
บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเข้ามันหวนใจเหงาหักเข้ามันหวนให้สายน้ำทวนไหลเลือนไหลลองไหลยาวๆลองสีของน้องของน้องและของน้องของน้องจะหลงห้องเป็นสองเสียงอยากลองเสียงหัวใจเบิ่งหนอผูกใส่ทอบังไฟแสนจวนให้ไปหยุดบังใจของอายตั้มหัวใจชายให้มันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
สวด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 พี่น้อง
ขอบคุณครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางรอยเอสุขุสุก้นครับน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิกอายุ13ปีครับ
น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกวันนี้ขึ้นคนแรกท่านแรกเลย
แมนครับ
ทักทายแม่แม่ FC แฟนคลับบ้านแฟนคลับน้องซีแกรมในไลฟ์สดเฮาแน่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดละกันนาห้านอันนี้บ้านบุ้งเลิศบ่ครับ
บ้านบุงเลิศครับ
บ้านบุ้งเลิศเนินนะครับ
บ้านพ่อจุนบ้านพ่อจุนนี่พ่อจุนบ่าวผู้ไทยบ้านอีพ่อนะครับวันนี้น้องซีแกรมบอสไม่ได้มาด้วยรู้สึกยังไงครับ รู้สึกจังไหนแน่ตื่นเต้นบอ
รู้สึกเหงาครับ
เหงา <laughs> รู้สึกเหงา นะครับ จับมือกับคุณแม่ซะก่อนครับ ครับ ครับน้องซีแกรมเจ้าของงานเพลงพบรักที่แม่กลอง
แมนครับ
นะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทั้งในโซเชียลทุกๆช่องทางเนาะน้องหลาเนาะนะครับพี่น้องให้กำลังใจเขาไปฟังเขาไปพี่น้องหมอลองหมอลำเอาไปลองหลายมีผลงานซิงเกิลใหม่หรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังซิมีอันเอิญสั่งสาวแม่กองค่ะ
เอิ้นสั่งสาวแม่กลองเป็นก่อนล่ำไม่บอกครับ
เป็นภาคต่อของพบรักที่แม่กลอ้ง
โอ ปล่อยวันไหนใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
ตอนนี้อัดเสียงแล้วครับรอถ่าย MV ครับ
อ๋อรอถ่าย MV ฝากพี่น้องติดตามน้องซีแกรมกับผลงานเพลงใหม่มีชื่อว่า
เอิ้นสั่งสาวแม่กลองค
เอิ้นสั่งสาวแม่กลอง
รับ
นะครับมือนี้บ่ได้มาแต่น้องซีแกรมพี่น้องครับฝากศิลปินจากโตเกียวมิวสิกเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ให้พี่น้องสนับสนุนให้กำลังใจศิลปินเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับพี่น้องครับปรบมือให้กับน้องซีแกรม